นี่เข้าบ้านหลังนี้นะคะ เข้าตรงนี้นะคะ ทีมงานเขากำลังทำงานอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว อู้ย บักกะต้นกระสาดนี่เต้นโดดเลยนะนี่ ที่ไหน ตรงนี้คือไม่ได้เข้ามานานมากแล้วค่ะนี่ <laughs> อ๋อ แถวนี้บ่ โอ้ย คนละไปบ่ติมาดอก โอ้ ไม่ได้มานานมากแล้วอ่ะ
จือร้านได้หรอ
โอ้ ก็บุดเปาะดูอยู่ ผมเชื่อบุด สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มอนชินะทีมงานให้ตาเนี่ย
สวัสดีนะท่านผู้ชม
จ้า
มาดามบุกมาหาถึงที่
โอ้ นี่
มีช่องใหม่ที่ใหญ่เร็วมาก
โอ้ ใส่ไวแต่ใหญ่เลย
เป็นหมื่นแล้วอ่ะ เป็นหมื่นกว่าแล้วอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วย
ดูทุกคลิปนะ แต่ไม่ได้คอมเมนต์
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่าโทรศัพท์มันห้างมาดามคอมเมนต์ไม่ได้
นายหาดดงที่ไปเลยตา
จ้าเอาเดี๋ยว
โอ้
ตู้หิตะอาวาทาวะ
ในแต่ในดกเทียเท่าไหมน่ะ
ที่ดงเทียเท้า
จ้า
อันนี้คือบ้านหลังเก่าของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
บ้านหลังเก่ามันผุพังแล้วก็พายุเอาไปทุกปี
เออ ผุพังแล้วเนาะ โอ้ฮะหลังคานี่นะเพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่เนาะ
เพิ่นอัน
เอาพักอาทิตย์เด้ได้ตะโอนมาแล้ว
อ๋อ
พังเด้
มันโดนพายุเอาไป
ต่อ
โอ
ทุกปี ปีละแผ่นสองแผ่น
้ โอ้บอกปีละแผ่นสองแผ่นพายุเอาไปเนาะ
ปีที่แล้ว10แผ่นเพิ่นก็เลยมาทำแต่หลังคาเฉพาะจุดที่เขาอันพายุเอาไป
อ๋อ โอ้เนาะ
รุ่นเมียเตอะจ้ะ
สาธุนำเด้อคนเฮ็ดให้บัดนี้
ว่าง่ายๆอัน
อืม
เราไปทำบ้านเนี่ย เกือบทุกหมู่บ้าน
เออ
ยกเว้นหมู่บ้านตัวเองไม่ยังไม่เคยมีเลย
แม่นอยู่ แม่นแม่น
อันนี้น่าจะเป็นหลังแรก
มีปราสาทแบกข้างๆไหมฮะ
หลังแรกเนาะ
ครับผม
มีแต่บ้านโบราณเด้บ้านเฮานะ
มีปราสาทแบกข้างๆเนี่ย
แมน ก็เลยตัดสินใจมาทำให้
โอ้
โอ้ยเว้ยดูเลยค่ะ
ลุงเลื่อนได้อยู่ใหม่เนาะดีใจปะ
อืม
เออ ดีใจแห้งปะ
ดีใจแล้วเนาะลุงเนาะ
<laughs> เออนี่มาดามมาเยี่ยมมาเยียนเออดีมากเลย
ไม่มีอะไรมาเยี่ยมเลยวันเนี้ย
เออมาเยี่ยมแค่มาเฉยๆก็ดีใจแล้ว
ไม่มีอย่างเลยมื้อนี้
เออ
โอ้มีอยู่ขนมสองสามห่อ
โอ้มีขนมสองสามห่อ
แต่ว่า แจกเขาไปหมดแล้วเนื้อทำนี่หรือเปล่า
ทำไรก็เอาขอให้เป็นแนวกินเออ
เพราะว่าแจกมาตามทางไปเรื่อยเปื่อยนะอันนี้ก็ให้ลุงนะคะโอ้มีบหลายลุงเอ้ย
โอ้
มีเล็กๆน้อยๆแบ่งปันกันกินนะคะอันน่ะรถมาดามเมืองโพกอะนั่นแหละบรรทุกขนมไปเรื่อยเปื่อย
นี่มาดามต้องเฮ็ดนะนี่
ฮะ
มัน
โอ้มันหลายพอด
น่าจะไปง่ายกว่า
หน้าโปหน้าเปียงเปะตัวนี่เนาะ
ฮะ โปมันหักปวดหรอขอบสุข
น้องห้ามมันก็ค่อนฟ้ามันหาไหมเนาะ
เท่าว่าดูหรอ
โอ้ย
นี่นะทุกท่าน
เป็นคนที่แบบไปไหนก็ได้อ่ะ
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
ไปแล้วสบายใจ ฮะ
โตแล้ว
เออเท่าแล้วแม่โตแล้วเนาะ
เร็วเปอะเท่าเร็วตุกขึ้นเปอะ
อ่ะ
เออ
อะไรนะ
ขึ้นมาขึ้นมาดามเว้ย
บ้านเราเหรอ
จะพูดเลิกไปนะจนปืนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เจ้าจะพูดว่า
เจ้าเบิ้งอันบันได
เนี่ยบันไดนี่พักได้นี่เดิน
เออ
เออละคักมันจะเลยสวินะ
โอ้เดี๋ยวขึ้นไปบ้านลุงก่อนเด้อค่ะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวถอดเกิบก่อนเด้อ
จะเลยสวิเลย
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนำทางพาเพื่อนไปดูบ้านซะหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ
เออเอาขึ้นไปเลยเอากล้องไปนั่งที่ล่ะ
ขึ้นได้นะ
ไม่จะโจ้นอน
ไปส่องเบิ้งคักๆเลย
ไม่จะโจ้นอนให้โจ้น้อย
เออ
ได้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 
โอนไปเอาโวยโอนแล้วกันนะทำมา
นี่
เออเอา
อยู่
โอ้
ไป
นะ
โอ้ยสำรวจ
เดี๋ยวดีแล้วมาดาม
กล้องจะตามไปแล้วนะท่านผู้ชม
บ้าน นะ
โว้ลอยไปแล้วกล้อง
นี่เด้อค่ะเด้อมาสำรวจบ้านเพิ่นก่อน
เออไปเบิ้งมึงดูว่าเป็นยังไง้
โอ ยเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเบล โอ้ย บทนี้ก่อนนะคะอันนี้คือบริเวณบ้านเพิ่นเนาะค่ะปอ
ส่อง อันน้ำหนักเข้าขึ้นพร้อมกันมันสิไหวบ่นี่ฮะ
เต็มไหม โอ้นี่นะลุงเนาะ
ไปแล้วมันการลุก
ขึ้นรถ
ไม่สะโพก
เออ
โอ้บ่กล้าขึ้นน้ำเลย
ข้างในได้ไหม
นี่ห้ามขึ้นตรงนี้นะคะเพิ่นนี่
พี่น้องเอ้ย
ครับครับ
สลุได้นะคะ หรือว่าทะลุได้นะคะเนาะ
จะดีแหละ
โอ้ลุงเว้ย ไทยบ้านมาดามเมืองโพด้วยค่ะนี่
เดี๋ยวไปนะไปขึ้นข้างในก็ได้นะ
อันนี้ โอ้อันนี้จะเป็นบริเวณข้างในบ้านเพิ่นเนาะค่ะ
บอนนอนบน
เออ
ส้มกับ
ต้องเปิดไฟก่อนเนาะเปิดไฟในเฟซนี่ ปูสมอวะ
ไปเลย
เปิดไฟเฟซเนี่ยปูปัน
มันเลนต้องเลนกลางมันถึงจะเปิดได้
ตั้งไว้ห้องอยู่ไหน
จะเหมาะเลนกลาง
เข้าเลนกลางแล้วนะ
มาบ้านไทย อันนี้คือบริเวณข้างในบ้านของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เออ
ข้างในค่ะมี โอ้อันนี้ก็มีถ้วยชามกะละมังหม้อของเพิ่นเนาะค่ะ
ที่นอนมุงเล่า
เออเนาะ
เออ
นี่ก็เป็นผ้าห่มของเพิ่นเนาะ
ครับครับ
อยู่ผู้เดียวค่ะลุงค่ะ
อยู่คนเดียวครับ
อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ
ครับผม
เสือผืนหมอนใบ
โอ้ มีเตียงนอนนะคะ
หมอนอยู่ไสแต่หมอนนะ
มอนอยู่กับมุ้งนะ
อ๋อหมอนอยู่เทิงมุ้ง
โอ้
มุ้งอยู่มุ้ง
อันนี้คือหมอนเพิ่นอยู่เทิงเนาะค่ะ
อยู่เครื่องมุ้งอยู่ทุกมุ้ง
อ๋อเพิ่นเก็บ
โอ้ อยู่เทิงเนาะ
อยู่มุ้งครับ
โอ้อบดีเนาะ
อ้าวพายุจะมาเลยเด้อ
อบขนาดเลยอยู่นี่
อบขนาดเลยเนาะคุณเทิงนี่เนาะ
เออเพราะว่า
มัน
ข้างบนนี่ก็เป็นสังกะสีเนาะ
เออ
สังกะสีอ้อมก็เป็นสังกะสีบ้านนี่
สังกะสีครับ
แล้วก็สี
เออมันก็เลยฮ้อนค่ะ
บวกกับไม้ผุๆพังๆ
ไม่เพิ่นก็เริ่มผุพังตรงนั้นเห็นจะโป่งจะเป้งเนี่ยนะคะเนาะ
ตามกาลเวลา อันหลอดไฟเนี่ยบ่มีไฟด้วยเนี่ยเด้
บ่มีไฟ
หลอดไฟบ่มีไฟเอาเพิ่น
เออเพิ่นเคย
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยพ่อ ตายปะตั้งแต่กี้พุ่นละ
ฮะ
พ่อแม่ตายปะก็เลยบ่
ตั้งไฟแล้ว
เดี๋ยวได้มีไฟที่นี่มีไฟ
มีไฟ
มา
ใส่ที่นี่
มีในนี่แหละนี่
อ๋อมีไฟดวงนึง
ไฟโซลาร์เซลล์
พลังอาทิตย์ละพลังอาทิตย์ละ
ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เนาะโอ้ค่ะ
วัดเลยมอบโอนละ
อ๋อวัดมอบให้เนาะค่ะ
ไฟโซลาร์เซลล์ล่ะ
วัดมอบให้โซลาร์เซลล์ละ
ปกติมีแต่ต้องไปถวายวัดอันนี้วัดถวาย
วัดมาถวายเพิ่นเนาะค่ะ
วัดมอบให้
วัดมอบให้เลย
วัดเสื้อผ้าเพิ่น
ครับครับ
เสื้อผ้านี่ก็
เสื้อผ้า
เขาก็มอบให้เป็นบ่นี่ คือรีดอย่างดีนะคะ แต่บ่ได้มีการใส่ขึ้นมาเนาะ
เสื้อตำรวจทางนั้นก็เจ้ามอบให้หันกันเลย
อันนี้คือแต่ละตัวนี้อย่างดีเลยนะคะ
ของตำรวจละ
รีดอย่างดี
โอ้มีฮัตเชื่อตำรวจ
แล้วก็
เออมีหมดนะเออ
ใช่ พอเก็บไว้โดนๆปุ๊บมันก็สิแข็งแบบนี้นะ
มันแข็งแล้วป่ะนะ
เออใช่แข็งค่ะ แล้วก็มันก็จะเป็นคราบดำเต็มไปหมดนี่
อ่า
ใช่ แต่สีดำก็จะเป็นคราบสีดำอยู่แต่ว่า
ให้ ตู้แล้วว่าตั้งซักแล้วว่าอยู่เทิงอยู่ใต้พุ่น
เนาะค่ะ
เออ
เออเนาะ
ครับนี่นะครับ
อยู่แบบสมถะเนาะลุงเจ้าเลยหุงข้าวกินเองค่ะนี่ค่ะ
ครับ เข้าบ่
เออหุงข้าวกินค่ะ
เข้ากับเรื่องคือกินอยู่วัดเลย
อ๋อแล้วเธอก็กินอยู่วัดเนาะค่ะเนาะ
ครับผมนะครับ
โอ้เพิ่นมีแมวคู่ใจเพิ่นน่ะ
ครับ
อันนี้เด้ออันทั้งกับข้าวกับน้ำเพิ่นก็ห้อยแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ห้อยไว้เนาะค่ะ
มาดามมาเยี่ยม
ไฟข้างในนี่ก็คือบ่มีนะคะ
มาดามเมืองโพนะพี่น้องเลย
อันนี้ก็คือเวลาเพิ่นสิหุงข้าวเนาะ
มา
เพิ่นก็สิมีข้าวเนาะมีหวดนะคะเนาะ
กัน
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้าทุกอย่างเนี่ยคือเขาอะก็มีคนมอบให้นะคะ
เออคือ ครับครับ
แต่เสื้อผ้านี่คือได้มีการรีดทุกตัวเลยนะคะนี่
เออเสื้อผ้าก็เจ้าให้ได้หันกันเลย
ใช่ใช่แต่ว่ารีดทุกตัวแต่ไม่ได้ใส่ค่ะลุงฮะ
ใส่ตรงนี้นะแต่ว่าเขาแล้วเขาเจ้าใส่
ใส่ตัวนี้คือสวยแท้
อะไรก็เจ้าให้ผมละ
แต่ว่ารีดอย่างดีเลยเด้อนะ
ที่ไหน
นั่นน่ะเสื้อผ้าน่ะรีดอย่างดีเด้อนะ
เออเสื้อผ้าเออยังดีนะเพราะว่าวัดจะเจ้าให้ละ
เออ โอ้วัดให้เนาะ
เออของวัดก็เจ้าให้ผมละ
โอ้
ของวัด
เออ
ของวัด
อัน
ของวัด
เพิ่นให้
นี้ก็วัดให้
เออวัดให้นี่ก็ได้
มีแต่วัดที่ไหน
เออ
โอ้ค่ะ
เออสมัยอยู่วัดป่า
เออสมัยอยู่วัดป่าเนาะ
เออสมัยไปกวาด
เออ
อันนี้ก็คือ
กาที่วัดป่าไปเถอะเออเพิ่นให้
ข้างในเพิ่นเนาะค่ะ
ครับครับ
เข้าไปในห้องอบอ้าวนะคะ
อืม
เบิ่งอันนี้
เออฮ้อนแล้วไปเถอะ
ก็คือว่าถ้าฝนมาเนี่ยก็คือสาดเบิดนะคะเนี่ย
ถ้าคนมากก็เดี๋ยวก็
สาดเบิดเนาะ
ทั้งสาดทั้งหัว
เสี่ยงเลยเสี่ยงเลย
ทั้งสาดทั้งหัว
นี่ขาดไปแล้วนะมันหัวดุหลาย
เออ
โอ้
ไม่ขาดแล้ว
มีเป็น
โอ้
มีเคยพลาดเลยไปครับ
ล็อกสวัสดิ์นะจ๊ะ
ข้างในเนาะค่ะเนาะ
ไปครับโอ้
อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกก็จะเป็นพื้นเพิ่นเนาะ
ลงพูดตัวแล้ว
เออครับครับครับ
คนมาเยี่ยมมาเยือน
จงโปงจึงเปงเนาะค่ะ
ครับไปเจ้า
มาดามเมืองโพนะ
โอ้บ่ได้เตรียมหยังมาแบบเซอร์ไพรส์เด้อค่ะนี่เด้
เฮ็ดงานสาธุครับ ครับครับ
อยามใดก็เซอร์ไพรส์ว่าซั่น
เออ
ปอ อันนั้นก็เป็นหูเนาะ
ครับครับ ผมก็
แต่ก่อนเฮาก็บ่มาบูดต่างกันในละหิเด้อล่ะลุงแม่นน่ะ
ครับ
บ้านพ่อใหญ่รอดที่อยู่แต่ก่อนก็
คุยกันนี่นะเมื่อก็ได้นะ
บ่ต่างกันดอกเฮือนมาดามโพแต่ก่อนกันแนวนี้ล่ะค่ะ
โอ้
สมัยก่อนนะ
เนาะสมัยก่อนนะคะ เมื่อยุคเปลี่ยนไปเนาะคนเฮาเนาะ โอ้สังกะสีแอมคักอยู่นี่ก็ได้
เออสังสีออมตั้งแต่พ่อแม่ยังอยู่นำพ่อแม่ตะกี้ละ
โอ้นำตอนตั้งแต่อันนี้สังกะสีตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นอยู่เนาะค่ะ
ครับ
จักปีเจอพ่อแม่เจ้าจากไปนะ
พ่อหันตายปี67อายุไปปี67แต่อายุ67ปี
ฮะ
ตั้งแต่ปี45
45เพิ่นปะเนาะ
เออ ครับผม
เพิ่นปะเฮือนปะซาน
และตายปะผมตั้งแต่ปี45
เจอลุงมีรายได้อะไรไหมคะนี่
โอ้ผมไม่ผมมีแต่เงินเดือน600
มีเงินเดือน600
ครับผม
โอ้เงินเดือน600เนาะ
ผู้สูงอายุหันเลย61ปีละ
ผู้สูงอายุ
60ปีละ
ผู้สูงอายุ60เนาะค่ะ
ครับผมไปค้รับ
โอ เออเนาะเหมาะเดาะเลยมีใจที่ไหนมีน้ำใส่บ่
มีนะมีประปาเด้
มีประปาเนาะ
มีนะประปาก็เจ้านี่นะเฮ็ดให้นะ
โอ้มีประปา
ห้องน้ำก็เจ้านี่นะเฮ็ดให้นะ
เออแต่ก่อนใส่ห้องน้ำอยู่ใส่ลุง
ใส่บ่มีแล้วปะทะ
หาบ่มีหาแต่ก่อนเอ้า
บ่มีแล้วแต่กี้แล้วผมสิขุดหลุมเอาแล้ว
โอ้แต่ก่อนคุณลุงนี่เพิ่น
เดือนที่ผ่านมา
2-3 เดือนที่ผ่านมาในลุงบ่มีห้องน้ำ
บ่มี
ขุดหลุมเอา
ขุดหลุมเอาแล้วคือไป
เขาดงอาศัย
อ๋ออาศัยเพื่อนบ้าน เข้าป่าเข้าดง โอ้ค่ะ
แต่คุณได้ห้องน้ำเลยคุณอาบน้ำอย่างเดียวเลยคุณ
เปิดแม่นเพิ่นหา โอ้เนาะ
แล้วก็เจ้าเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็มีน้ำใช้แล้วผมก็สบายนะไปทาง
โอ้สบายแล้วบัดนี้เนาะลุงเนาะ
มีน้ำมีไปทางอะไรก็
คักๆอยู่ซั่น
ในนะ
แต่ว่านี่เนาะแผ่นไม้นี่คักขนาดเราโบราณคักๆเลยนี่
ไม้อ่องเต่า
ไม้อ่องเต่าสมัยก่อนเด้อค่ะ
ระวังมันรุบลงไปเลย
บ่ย่าน
จะได้หามมาดามได้บ่
เออ อันนั้นก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะที่อยู่
ผู้มาเยือนจะกลายเป็นผู้ประสบภัยได้ไหม ไม่ไปกายางไปได้ขนาดนั้น
ที่นะทางวกปืนกันเจอกันตลาดแล้วทางวกปืนบ้านสลุแล้ว
แม่นด้วยนะ
บ้านสลุครับลูก
บ่บ้านเราล่ะสรุปให้ก็เจ็บตัวเล็กน้อย
แต่ไปอันก็
บ่ทุก
เป็นยังไง
นี่
บันไดนี่คลาสสิกสุด
บันไดนี่ตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
โจรกว่า
ยวบยวบเลยและลงมานะ
โอ้โหขี่ถ่ายคลิปสัตว์แล้ว
นั่นน่ะ
ลงมา
นั่นน่ะ
ลงได้บันไดนะโอ้บ่เป็นหยังดอกเพิ่นยังขึ้นได้คนอื่นก็ขึ้นได้บ่ย่าน แต่สมัยก่อนเขาก็ขึ้นที่นี่แหละ
นั่นน่ะนั่นน่ะเอ็นแล้วนะ
บ่ย่าน
โอ้
เจ้าเอ็ดกักสิละนะโไปปลอดภัยแล้ว
เออดีมัดอย่างดีพุ่น
อันนี้
หา
ปลอดภัยเพิ่นบอกว่าปลอดภัย
โอ้โห
ปลอดภัยจังว่า
มัดอย่างดีคักเลย
เจ้าไปเฮ็ดความปลอดภัยของเราเรา
โอ้ยเนาะ
บอกอย่างดีแล้วว่าปลอดภัย
โอ้โหความปลอดภัย
มาขึ้นโจรกว่า
ฮะ
ปลอดภัย
โอ้ยจักยานหยัง
พูดยังไม่ขาดค
เออทุ่งกันเนี่ยโจรไปโจรไปยักโจรไป
เอามันบ่ได้ขาดง่ายปานนั้นอันนี้บ่เป็นหยังมันยังมีที่ค้ำอยู่
ำ
แล้วคือก็โจรเรื่อยๆเนาะ
เออเนาะชินเลยกระโดดขึ้นเลยป่านกังฟูรถ
นั่นแล้ว
ข้างอันนี้จะเป็นข้างล่างด้วยค่ะเพิ่นก็ก่อไฟเนาะเฮ็ดแนวกินค่ะอยู่ข้างล่างนี่ค่ะเนาะ
ต้มน้ำร้อน
เออค่ะต้นน้ำหอกน้ำห้อนเนาะค่ะเออคิดฮอดอันเฮือนเก่ามาดามโพสมัยก่อนเลย คือการบ่ต่างกันดอก
มา
อีวิลลี่
แต่อะไรเด้
แต่อะไร
เออเนาะ
อะไรรา
แต่อะไรราตัวนี้
ได้
หอนจังเลย
แต่ว่าพื้นข้างล่างเพิ่นก็สะอาดสะอาดเด้
เออเดี๋ยวทำบ้านเสร็จแล้วว่าสิฮื้อตรงนี้ออก
อ๋อ
ให้เพิ่นบ่ต้องก้มเวลาเขามาเฮ็ดกับเขา
โอ้ค่ะ รื้อตรงนี้เนาะ
หรือเฉพาะชานนี่ออก
อ๋อรื้อเฉพาะชานนี่ออกเนาะ
ให้เพิ่นเอาไว้มองเก็บจักรยานมองเก็บฟืน
อืม
เออบอลก็
ตอนนี้ก็เริ่มฝนก็เริ่มแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
แม่น
ตั้งเข้าอีกแล้วเนาะค่ะ
มืดมาแล้ว
โอ้ฝนตั้งเข้าอีกแล้วพระเจ้า คักอยู่เนาะ กะ เจอลุงนี่อยู่ผู้เดียวเนาะลุงนี่เนาะ
ครับผม
โสดฮะ
โสดครับ
โสดมาจากปีแล้วบัดนี้
โอ้โสดตั้งแต่เกิดครับ
ฮะ โสดมาตั้งแต่เกิดอยู่ฮะลุงฮะ
ครับบ่เคยได้ลูกได้เมียนำเพิ่นไป้
โอ เพิ่นอยู่ผู้เดียวค่ะเพิ่นบ่เคยมีลูกมีเมียเนาะค่ะเนาะ
มาดามถึงขั้นสะดุ้งโซแต่เกิด
โอ้โสดแต่เกิดว่าซั่น
ก็เมนเล่าหน่อยเนาะเราโซแต่เกิด
โอ้แม่นเราอยู่ดอก โอ้นั่นก็คือบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่แหละก็คือว่า
บ่มีไผฮักแพงเพราะว่าเจ้าของเป็นคนขี้ทุกข์ขี้ยาก
ขอบคุณผู้ใบใจดีเนาะ เออมันก็ไม่เสมอไปหรอกเนาะ
บ่มีไผ
อืม
ไปจีบไปคือสงสารละ
โอ้ มันเป็นวาสนาเฮาหรือดวงเฮานำล่ะลุง
ก็อยู่ ครับครับ
วาสนาเฮาบ่มีคู่เนาะ
เออวาสนาเฮาบ่มีคู่ก็แม่นอยู่ไปเถอะ
เออ ขนาดคนที่หั่งมี
เขาขีดมาแบบนั้นขีดให้เขาไม่มีคู่
เออ
บ่มีคู่
ขนาดคนมั่งมีสีสุขอีหลีอ่ะเขาก็บ่มี
เขามันบ่มีเนาะ
เออนั่นแหละบ่ไปเถอะ
เออเนาะจ้ะ
ผมก็คุยอยู่ผู้เสผู้สาวแต่กี้บ่พอกับเจ้าได้ บ่พอได้กับเจ้าไปเถอะ
เออเนาะ
แต่พูนสวรรค์ผมก็ไปแต่มุกผมก็ไปแต่บ่พอได้กับเจ้าเด้
อ๋อ ฮะ
สมัยห้ามเรียนหนังสือแหละไปเถอะ
โอ้เนาะ
เพิ่นค่อยรู้จักกันเดียวไปเถอะ
อืม
บัดทีเลยเนาะไปแล้วมันบ่พอได้กับเจ้าอายุเพิ่น
นั่นแหละ อืม
60เลยดิ
60เยอะ
60 เป็น
จากแล้วผัวจะได้เนื้อคู่ตอน
ตอน
70เนาะ
ตอน80 90เป็นจังไดเนาะ เอาอยู่บ่90นะ
โอ้
โอ้บ่เอาแล้วมัน
โว้ย
บ่เอาแล้ว
ประระบ่เอาแล้วบ่เอาก็ถ้าแค่เอาแล้วเอาระยะเสียว5หรือ 30บัดนี้
อ๋อ
ตอนนี้ก็บ่เอาแล้ว
พออยู่ เฮ้ยบ่เอาแล้วเศร้า
โอ้ตอนนี้ก็บ่เอาแล้วถ้ามีคนมัก แม่นบ่ลุงยังบ่พอมากกว่าไหม
มี บ่ละมีผู้มักผมก็บ่เอาละเพราะผมอายุเกินแล้วผมอันนั้นแล้วไปเถอะ
อ๋อเนาะแม่นะลุงคิดได้แล้ว
ผมบ่เอาแล้วผมตัดสินใจว่าบ่เอา
เนาะ
เพิ่นฮู้โตเพิ่นเอง
แล้ว
หนึ่งเนี่ยเฮา
เนาะ
ครับ
บ่สามารถเลี้ยงเขาได้
แต่ว่า
สอง ญาติเขาบ่เลี้ยงเฮา
นั่นแหละบ่เพราะว่า
มันก็คือกันนั่นแหละ
ยาก <laughs>
เออ
เออ
มันคิดไปเลย
ต่างคนเนาะต่างความคิดเนาะอย่าว่าแหละ
เดือนละ 600 คนแก่มันบ่พอเด้
แต่ว่า
เออ 600บาทนี่คุณลุงนี่ซื้อหยังซื้อกับข้าวกับน้ำกินบ่พอไหมบ่พอแน่นอน
อันนั้นแหละว่าผมก็บ่ได้ ไปลางเทื่อก็ อันนั้นเนาะลางเทื่อก็ไปเอาน้ำร้านลางเทื่อก็
เฟ
ร้านเพิ่งเอาให้บ่
เข้าวัดลางเทื่อครับ
โอ้ร้านใจดีอยู่ซั่น
ลางเทื่อก็ ซื้อข้าวสารกินนี่นะไปเถอะ
เออ
ไม่ถึงให้ล้าน
ลางเทื่อ
เล่าได้ให้ลานไหน
อ๋อให้ร้าน
แม่น
นึกว่าร้านให้
บ่ ข้าวสารแล้วไปเอาน้ำร้าน
อ๋อข้าวสารไปเอากับหลานอ๋อค่ะ
แต่ว่าเงินบางเทื่อก็เอาให้หลานไปโรงเรียนก็ม
แต่ลางีเทื่อก็ได้ 5 บาท
อ๋อ
10 บาทเนาะก็ให้นะสำคัญนะ
เออค่ะ อืมเนาะ5
บ่แม่นได้ไป
บาท 10 บาทเนาะค่ะ
ร้านเขาเอาเงินนะผมบ่
โอ้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังเพิ่นก่อนเนาะค่ะ
เพราะว่าผม ลูกมันแล้วไปโรงเรียนเนาะตอนป 3 ไปนะ
อืมลูกไปโรงเรียนเนาะค่ะ โอ้ย อันนี้คือด้านหลังของบ้านเพิ่นเนาะค่ะ ก็เป็นสังกะสีทั้งหมดเลยนะคะ ยามฝนก็คือเสียงคงสิสนั่นเลยนะคะ เสียงค่ะ แต่ถ้ายามมันแดดฮ้อนหรือหยังฮ้อนก็คือฮ้อนอบอ้าว เพราะว่ามันแบบเนาะ สังกะสีนะคะ มาดามเมืองโพธิ์ขึ้นไปเมื่อกี้ก็คือว่าฮ้อนนะคะ เออชีวิตคนเฮาเกิดมาบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง
เออใครนะไปหัวอะไรตัวเลยเรา
เออล่ะอาดวงเนาะฆ่าเชื้อโรค
อันค่าซื้อโรคให้ดีแต่ถ้าอันบอก
ในดงอำเภอไหน
ดงอะไรที่เลยแต้นล่ะ
ฮะ
ดงเลยวิ
โอ้ดงไอ้แตนแต่ก่อนบ่
ครับผม
เพิ่นไปไสบัดนี้
ไปเจ้าตายแล้ว
เอ้าแล้วไผตากผ้าอยู่บัดนี้
อันนั้นหันลูกเรา
พี่น้องเขา
เออ
มีคนอยู่อยู่เป็นบ่
อืมมี
มีนะไปเจ้าตกเตี้ยตาย
อ๋อแต่ว่าเขาไปให้ไปหน้าบ่
อืมไปทง
ครับผม
โอ้เฮือนนั่นหน้าแตนเนาะ
ดงอะไร
แต่ว่าแต่ก่อนมันจะเป็นทางตรงนี้เลยไปตรงนี้เลยนะคะ แต่ก่อนเป็นทางไป หลังๆก็คือว่าบ่มีทางเนาะคือว่าสร้างเฮือนแบบใกล้ๆกันเลยก็เลยบ่มีทางออกทางไปเนาะ ก็มีบ่มีทางไปแบบนี้นะคะแบบนี้ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว แต่ก่อนสิบ่มีเฮือนหลังนั้นเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นทางโล่งเลยเนาะ โอ้เนาะ นี่เฮือนซานบ้านซ่องมืดขนาดตอนนี้เด้อ ตอนนี้คือฝนมันมืดอะค่ะ ก็เลย
ไอ้จอได้กับยานางน้อยจอจิ้มก้อนได้โบได้
ฮะแป๊ะซัน มาคลอดลูกค่ะ ไม่สมควรไปนะคะ ไปก่อน
มานั่งไปจุดมืดก้อนอะไร
เออไก่ ไปกลับเดี๋ยวหมาขย้ำนี่นะคะ ก็จะมีป้ายอยู่นะคะ บ้านหลังนี้สร้างให้ฟรีว่าสันในโพธิบ่าวโซ่บทคนบ้าเห็ด โอ้ค่ะ
เอ้ยกูให้มันเรือเนอะมาดามเอ้ย
ก็คลิปนี้ก็มาดามเมืองโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยนะคะ ติชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ